โอ้น่า ดอกเทเลเต็มเลย
ครับมาดูลุงพนมพามาดูแจะหอยกาบลาบครับนี่ มาดูครับ
โอ้ นี่ฝีมือโปรโปรตีนอย่างมากเลยเนี่ย ลวกต้มเสร็จก็จะต้องมาลาบอีกเครื่องลาบ
เนี่ย แต่ยังมากเนาะ
เออหาเครื่องลาบนี่ใส่อาหารสุดยอดเลยนี่
ครับ
เดี๋ยวจะไว้รับรองแขกต่างประเทศ
นี่ผอครับผอกำลังกินหนังแกะ
เนี่ย
ผอ
โอ้
กำลังหนังแกะหอยกาบจะพากันหลับ
พอไหนพอจริงนะนี่ไม่ใช่พอเล่นนะเนี่ย
พอพอจริงเด้นั่นเด้
เกษียณมาหนึ่งโหลแล้ว
เกษียณมาได้จักปีแล้วครับ
หนึ่งโหล
เกษียณมาได้สิบสองปีแล้วครับนี่
นี่ ไปลงงมหอยจะขวยใช่ไหมนี่
แหม นี่นี่ไปลงงมหอยจะขวยแกจะแกไปลงงมหอยจะขวย
จะลาบ ว้าย
แกเป็นผอผอโรงเรียนครับแกไป งมหอยมาแกเกษียณแล้วแกก็เลย
<laughs>
จะมา ความสุขของแกตอน
หากินยากนะหอยกาบนี่นะ
ไปทางเงินจะหันกล่องมาเด้อ
สุดยอดโปรตีนเลย
แกบอกหอยกินหากินยาก
หันกล่องมันอย่าหันมาทางนี้เด้อ
นี่เดี๋ยวจะส่ง นี่
เฮ้
คนคนงมอยู่ไหนคนงมน่ะ
แกแก แกจะลาบให้กินครับ
ตะไคร้นี่ต้ม สุดยอดเลยเลย
กำลัง กำลังจิตแกะแกะไปเรื่อยๆตอนนี้
พวกอยู่ในพวก พวกอยู่ในห้องแอร์อะไรกินไหม
โอ้
<laughs>
พวกที่อยู่ในห้องแอร์เขาไม่มีวาสนาได้กินแบบนี้ดอกนี่เรา ได้กินตัวนี้
งมจักหวยนี่แหละแถว เหลือพระเกียรตินี่
เพื่อน อ๋อของเอ๋ไปหาชูวิน
โน่นโน่นเอามามามา
แถวแถวแถวเฉลิมเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมเฉลิมพระเกียรติ
ไว้ไว้
ท่าช้างเนาะจังหวัดนครราชสีมานี่แหละแถว
วัดพนมวันวัดวัดพนมวันนี่อย่างมากเลยมา
แถววัดพนมวันครับ เดี๋ยวกำลังนั่งแกะตอนนี้ แกะแล้วที่นี่แก
อยู่แถวบ้านทำของแข็งแหละทำแต่มีดแต่จอบ แวกกำปั่นบ้านแผ่นนะ โอ้อาหารนี่สุดยอดจริงฮะ
อยู่ข้างบน
แกะเดี๋ยวตอนนี้
ฝ่ายงมงมฝ่ายแกะแกะ
กำลังแกะเดี๋ยวที่นี่จะได้ทำ
บีบขี้บีบขี้
ตอนนี้กำลังเอาขี้ออกใช่ไหม
บีบขี้ออกนิดนึงมันมีมีขี้ด้วยนะ
บีบขี้ออกนี่ครับนี่นี่มาดูวิธีทำครับวิธีทำเอาเอาลองให้อ่าบีบขี้บีบขี้
นี่ นี่
บีนานเอาขี้ออกครับเขาต้องเอาขี้ออกก่อนนี่
นิดนึง
ครับบีบขี้ออกก่อน นี่ครับนั่นบีบขี้ออกที่นี่
อันนี้ซอยจิ้มก็ได้นี่นี่
ซอยจิ้มก็ได้นี่เขาต้มสุกแล้วครับตอนนี้แล้วก็เอามาแกะเอาขี้ออกแล้ว แกจะลาบครับ
อันนี้จะลาบอาหารพิเศษ
อาหารพิเศษไม่มีใครได้กินง่ายๆดอกนี่ อาหารอีสานพื้นบ้านเอง
<laughs>
ฮะ
มามามา
แกกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างโอ้ ขมันขมันด้วยครับ
ห้อยกาบห้อยกาบ
ถ้าคนแกะอารมณ์ไม่ดีกัน
ไม่ หอยหอยกาบไม่ใช่หอยแครงไม่ใช่หอยจูบ
อันนี้เปลือกมันแกะแล้วใส่ถุงยางไว้
อืม
ดูมาดูนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบาดตีน
จะบาดตีน
ภาษากลางเขาเรียกอะไร
เท้าอ่ะ
นี่คือหอยกาบนะครับ
หอยกาบ
ยิงไว้บาดเท้านี่เลยบาดตีนว่ะ
โอ้นี่เห็นไหมนี่
เอาเบียร์มาเด้อ
นี่ครับ ชีวิตของ
ชาวนา
ชาวนาของ คนบ้านนอกครับ
งาน
ทำกินแบบ อร่อยนะคนในเมืองไม่มีวาสนาได้กินนะครับแบบนี้
เอาอี อี
เนาะ
อีสานใต้มีไหมอีสานใต้
อีสานใต้ก็จังหวัดนครราชสีมานี่ดีอีสานใต้
เดี๋ยวแถวร้อยเอ็ดแถว
โอ้นั่น
อุบลนู่น
โอ้นั่นยิ่งเขายิ่งชอบกิน
สุรินทร์ศรีสะเกษ
ครับยิ่งเขาชอบกินใหญ่เลยแถวๆนั้น นี่ครับ
แต่แต่ว่าถ้าเป็นหอยโข่งนี่สดๆใส่ ลังหมดแดง
ตอนนี้ ทำอยู่ที่ อันนี้คือบ้านเขา ครับ
ขายมาฉันเด้อ
นี่ครับ
เก่งหลายปกชอบ
โอ้ขี่ออกดีนึงสบายเลย
นี่ครับ
เอามาห่วงดอก
เก็บใส่เก็บใส่
บ้านก็ยังงามนะครับ
อันนี้วิตามินมันน่ะ
ของอร่อย
สร้างมืดหลายบาทแล้วเนี่ยบ้านก็
ไม่มาดอกล้านแปด
เจ้าของจะบอกว่ามืดล้านเป็ด
นู่นดูนู่นลาวหอม เจ้าของบ้านเขา ไป หายคนดังได้
มาทางนี้ทางนี้มองผมเดี๋ยว
กำลังแกะกำลังแกะเดี๋ยวตั้งนาแกะก่อนตอนนี้ตั้งนาแกะก่อนจะได้
อืม
ครับเดี๋ยวจะได้ลาบครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเข้าไปดูใน ช่องลุงพนม Channel ที่ YouTube นะครับผม สวัสดีครับ